ปัจจุบันเกษตรกรไทยต้องประสบพบเจอกับปัญหาหนี้สินและความยากจนอยู่ทั่วทุกหัวระแหง ผู้ค้าปุ๋ยและยาปราบศัตรูพืชกลับเป็นผู้ที่มีรายได้เป็นกอบเป็นกำ สาเหตุส่วนใหญ่นั้นเป็นเพราะเกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยและสารเคมีในการกำจัดศัตรูพืชเพื่อให้พืชผลเจริญงอกงาม ทั้งที่จริงแล้วประเทศไทยมีทรัพยากรธรรมชาติที่ให้คุณประโยชน์มากมายมหาศาล บวกกับภูมิปัญญาชาวบ้านของไทยที่ซึ่งเอื้อประโยชน์ต่อการทำเกษตรกรรม ภูมิปัญญาที่ช่วยลดต้นทุนการผลิต เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ให้คุณประโยชน์รอบด้าน และที่สำคัญไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกาย ทั้งหมดที่กล่าวมานั้น เรากำลังพูดถึงน้ำส้มควันไม้ ของเหลวมหัศจรรย์ ผลผลิตจากวิถีธรรมชาติ
ก่อนผมก็ทำงานอยู่ตัวเมืองเนาะ มาก็ออกมาใหม่ๆก็ อยากทำนา ก็ลองทำนาตั้งงบไว้เลยนะ 200,000 ตั้งคำถามตัวเองว่าทำไมเกษตรกรถึงเป็นหนี้ เอาตั้งเงินไว้เลย200,000กองไว้เลยดูดิทำไมมันเงินจะงอกหรือเงินจะเพิ่ม พอจากทำนะครับเงินมันมีแต่ยุบลง พอเรามาทำตรงนี้เราก็จดบันทึกว่าต้นทุนเนาะว่าการทำนาเนี่ยมันมีอะไรมั่งเนาะอาจจะไปหมดกับเรื่องค่าปุ๋ยค่ายาเกษตรกรจะหมดค่าปุ๋ยค่ายามากถ้าเรามองไปให้ไกลนะคือมันได้หมดนะไม่ว่าสิ่งแวดล้อมสุขภาพแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการป้องกันรักษาตัวเรา คือถ้า เกษตรกรทุกวันนี้นะครับหันไปใช้แต่เคมี พอผลสุดท้ายครับคือหาเงินมาได้ก็ไปรักษาตัวเองหมด เพราะเราสังเกตนะครับคนแค่ประมาณตั้งแค่อายุแค่40 ขึ้นอายุ40 ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นโรคปวดหัวเข่าแล้วครับ เป็นหัวเข่าก็เกิดมาจากรายการกินสารเคมีสะสมในร่างกายเรา เราต้องมองอนาคตว่า ทุกวันนี้เราเป็นอย่างนี้แล้วแล้วเราก็มองดูลูกหลานเราว่าเราอยากให้ลูกหลานเป็นเหมือนเราเหรอเราก็ต้องมากลับลำแล้วว่าทำยังไงไม่ให้ลูกหลานเราเป็นเหมือนเราใช่ไหมครับที่ว่าหาเงินมาได้แล้วก็มาแต่รักษาตัวหมด ตอนที่ผมเริ่มทำนะคือผมก็ศึกษาดูทางอ่านทางหนังสือมั่ง อ่านทางเน็ตมั่งอะไรมั่งนะครับว่าการทำน้ำส้มควันไม้เนี่ยมัน มีวิธีการทำแบบไหนมั่งเนาะก็จะมีบอกว่ามีทั้งการ ทำเตา200 ลิตรเนาะ200 ลิตรเตาอิวาเตะนี่คือเราก็แปลกใจเราก็ไม่เคยได้ยินชื่อ คือพอดีว่าเราได้ไปอบรมที่ ชุมชนศรีสะโศก อาจารย์แก่นฟ้าเขาแนะนำว่ามันอยู่ที่โคราชอาจารย์วิทินันท์พึ่งบุญญาติแกเป็นคนต้นคิดเรื่องการทำเตาอิวาเตะเลย ผมก็เลยได้ไปดูเตาของอาจารย์ก่อนเนาะเตาของอาจารย์ก็แค่สูงแค่150แกจะมี เยอะมากแกก็ ไม่ใหม่นะครับแกก็ไม่มั่นใจเราเนาะว่าเราจะทำจริงไม่จริง แกก็มองดูหน้าเราว่าเราทำจริงไม่จริงเนาะแกก็ ประมาณ2 ปีครับแกถึงจะให้หมายถึงว่าแบบแปลนเตารูปทรงนี้นะครับ
ก่อครั้งแรกเราก่อไม่ค่อยเป็นนะครั้งแรกเราก็มีผู้เขามาแนะนำสอนให้ก่อ คือคนที่เขาเคยก่อ อิฐเราก็ไปซื้อมา คือเรามันยังไม่ได้ปั้นเอง ซื้อดินซื้ออิฐมาก่อ คือมีคนเขา มาแนะนำให้ทำอีกทีหนึ่งคนที่เขาเคยทำ มาช่วยเป็นออกแบบมาช่วยดูแบบช่วยอะไรครับ ไปหาเขาแล้วก็ขอให้เขามาช่วยสอน
น้ำส้มควันไม้คือควันที่เกิดจากการเผาถ่านในช่วงที่ไม้กำลังเปลี่ยนเป็นถ่าน เมื่อทำให้เย็นลงจนควบแน่นแล้วกลั่นตัวเป็นหยดน้ำของเหลวที่ได้นี้เองเรียกว่าน้ำส้มควันไม้ ของเหลวที่ได้จากการควบแน่นมาเก็บในที่ร่มประมาณ3 เดือนเพื่อให้เกิดการตกตะกอนจะแยกตัวเป็น3ชั้นชั้นบนสุดจะเป็นน้ำมันใสชั้นกลางเป็นน้ำส้มควันไม้และน้ำมันดินตกตะกอนอยู่ด้านล่างสุดกระบวนการขั้นตอนวิธีทำต้องศึกษาให้รอบคอบและละเอียดจากประสบการณ์ตรงและจากผู้รู้กว่าจะได้เป็นน้ำส้มควันไม้ น้ำส้มควันไม้มีสารประกอบเป็นกรดอะซิติก มีความเป็นกรดต่ำ สีน้ำตาล มีกลิ่นควันไฟ ได้จากการควบแน่นของควันที่เกิดจากการเผาไม้ให้กลายเป็นถ่าน ในสภาวะที่มีออกซิเจนจำกัด โดยมีอุณหภูมิในเตาอยู่ระหว่าง 300-400 องศาเซลเซียส อุณหภูมิปากปล่องระหว่าง 80-150 องศาเซลเซียส สารประกอบต่างๆในไม้จะสลายด้วยความร้อน เกิดเป็นสารประกอบอินทรีย์ เมื่อนำไปใช้ประโยชน์ทางการเกษตร จะมีคุณสมบัติเช่น เป็นสารปรับปรุงดิน สารป้องกันกำจัดศัตรูพืช และสารเร่งการเติบโตของพืช
เรากั่นของเรานะคือเรากั่นเอาจากอนูเนื้อไม้ เพราะว่าเราต้องมาเรียนรู้ตรงนี้ครับว่าไม้อะมันจะมีน้ำอยู่ในตัวสองทางคือหนึ่งน้ำไปเลี้ยงมันกับสองอนูเนื้อไม้ ที่ผมรู้ว่าอนูเนื้อไม้เพราะว่าหนึ่งผมลองเอาผลไม้เผานะครับเอาเป็นมังคุดเผาเนี่ยเราเห็นเลยว่า เนื้อไม้ในมังคุดอ่ะมันจะแห้ง เกือบติดเปลือกเลย เราก็เทาะดูเราสนใจว่าเอ๊ะ น้ำนี่เราได้มาจากไหนส่วนไหนของไม้
น้ำส้มควันไม้เปรียบเหมือนเป็นน้ำยาอเนกประสงค์ ยังมีความต้องการสูงในตลาดญี่ปุ่น แต่ประเทศไทยเราทำไม่ได้มาตรฐานส่งออก ซึ่งมีประโยชน์ต่อคน สัตว์ สิ่งของ พืช
คือมันเหมือนเป็นน้ำยาอเนกประสงค์เลยนะถ้าเปรียบเทียบนะ มันใช้ได้กระทั่งคนสัตว์พืช แล้วก็ภายในบ้านอีก ภายในบ้านนะครับ ภายในบ้านเรานะครับเอาเกี่ยวกับว่าคนก่อนเนาะคนเนี่ยกรณีที่ว่าคนเป็นบาดแผลนะครับ เอาตัวอย่างง่ายเนี่ยหอยบาดเท้าเราเนี่ยนะเราเกษตรกรครับเราลงนาถ้าถอดรองเท้าลงนาปุ๊บหอยบาดเท้าเราเนี่ย บาดแผลนะครับมันจะอ้าแล้วก็จะมีน้ำเหลืองไหลเยิ้ม แต่ถ้าคุณรู้ว่าคุณหอยบาดนะครับ ตกเย็นมาปุ๊บคุณล้างเท้าสะอาดปุ๊บเอาน้ำส้มควันไม้ปาดเลยนะครับทาเลย ไม่ต้องผสมอะไรครับเอาเข้มข้นเลยทาปุ๊บตอนเช้ามานะครับแผลคุณจะปิดสนิทจะไม่มีน้ำเหลืองไหลเยิ้ม นะครับคือเอาแค่นี้ครับถ้ายิ่งเป็นแผลสดนะหมายถึงว่าโดน มีดบาดโดน อะไรก็แล้วแต่ครับเลือดไหลออกสดๆเลยนะครับคุณเอาน้ำส้มควันไม้ครับ จุ่มสำลีครับทาปุ๊บครับประมาณ3วินาทีเลือดหยุดไหล เลือดหยุดไหลปุ๊บแล้วก็จะเป็นน้ำเนาะน้ำจากร่างกายเราออกมาเป็นน้ำจากร่างกายเราออกมาแค่นั้นนะแล้วเราก็เช็ดน้ำจากร่างกายแล้วก็พอตอนเช้าแล้วครับแผลก็จะปิดสนิท ปิดสนิทเลยนะครับ แต่ไม่เกินอาทิตย์แผลหาย แล้วก็การเป็นนะครับแผลจะไม่แผลเป็นนี่จะแทบมองไม่เห็น ปกติอะแผลเป็นเราถ้าเราเป็นแผลครับจะเป็นแผลเป็นแล้วก็จะนูนใช่ไหมครับแต่ถ้าเราทาส้มคล้ายแผลจะไม่นูน จะเรียบ แล้วก็แผลเป็นนี่แทบมองไม่เห็น
คุณประโยชน์คล้ายๆกับ
ครับ แล้วก็กรณีเนาะน้ำร้อนลวกหรือว่าโดนน้ำมันเนาะครับหรือท่อเสียจุ่มสำลี แปะนะครับแปะตอนนั้นครับถ้าคุณแปะได้เร็วเท่าไหร่นะครับคือการพองของเนื้อคุณจะไม่พอง แล้วก็คือคุณจะไม่ปวดแสบปวดร้อนช่วงที่คุณแปะนะครับจะเย็นแวบเหมือนมีน้ำแข็งไปโปะเลยนะครับ แล้วก็มากรณีที่ว่าปวดฟันเนาะ ปวดฟันเอาสำลีจุ่มอุดเลยครับประมาณครึ่งชั่วโมงหายปวดฟัน แล้วกรณีที่ว่าเนาะ เอามาเป็นน้ำยาบ้วนปากก็ได้ ผสมให้เข้มข้นหน่อยนะครับแล้วก็กลั้วบากตอนเช้าแล้วก็บ้วนทิ้ง คือคุณจะไม่มีกลิ่นปากเลยตรงนี้ครับ แล้วก็เรากินนะครับลองกินก็ได้ครับกินเนี่ยเพื่อไปถ่ายพยาธิในร่างกายเราแต่กินเนี่ยคือเราจะกินประมาณแค่2หยด2หยดนะครับหยดแค่ปิ้งปิ้งแค่2หยดแค่นั้น เพื่อไปถ่ายพยาธิในร่างกายเราใช้งานกับพืชนะครับเพราะว่าน้ำส้มควันไม้เนี่ยมันมีธาตุอาหารถึง260ชนิดไหมครับมันจะมีกรดอะมิโน ในการกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชแล้วก็มีกรด หลากหลายเยอะแยะมากมายครับเพราะว่า ถ้าเราไปใช้กับพืชครับอย่างที่ผมทดลองนะครับเมื่อปี53เนาะเพี้ยกระโดดระบาดนครสวรรค์ แปลงหน้านะครับผมปล่อยเพี้ยกิน เสร็จแล้ว เพี้ยกินเหลืองเลยครับเสร็จแล้วผมก็มาน้ำส้มควันไม้ฉีดมันก็เอาอยู่ เห็นถ่านของเรานะครับคือถ่านเราเนี่ยครับเป็นไงครับความแก่งเนาะ จะไม่มีติดมือเลยครับ แทบไม่รู้เลยว่ามือ คือเนี่ย ถ่านเราคือเพราะว่าถ่านเราไม่มีน้ำมันทาเกาะที่ผิวนี้
อือฮึ
ก็คือเราลองเอาไป ก่อไฟดูน้ำในปิ้งย่างครับปิ้งทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นปิ้งทุกอย่างครับถ้าเรา จุดนะครับถ่านของเราเนี่ยคือมันจะติดยาก แต่ถ้าติดแล้วจะติดนาน
อืม อืม
ถ้าสมมุติว่าเราเอาถ่านนะครับใส่เตา แล้วปล่อยจุดปุ๊บพอถ่านติดหมดนะครับกรณีว่าเราปิ้งกล้วยหรืออะไรนะครับ เอาขี้เถ้ากบนะ
อือฮึ
ถ่านของเราจะติดประมาณเกือบ5ชั่วโมง
อืม
กว่ามันถึงจะมอดหมด
อืม
แต่ถ้าถ่านทั่วไปเต็มที่ก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็มอดหมดแล้วเนาะ
ฮะ ก็มอเป็นขี้เถ้า
ครับแต่ยิ่งมาปิ้งย่างนะคือที่เราบอกครับคุณสมบัติถ่านเราคือมันไม่มีน้ำมันทาปุ๊บ น้ำมันทาเป็นสารก่อมะเร็งไหมครับ
ใช่
คือเราไม่มีน้ำมันทาเนี่ยเราก็ไม่เป็นโรคมะเร็งแล้วมาปิ้งย่างก็ปลอดภัยกับสุขภาพเราตรงนี้นะครับ
อืม
ครับที่เราว่านะครับนี่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นถ่านครับถ่านที่เผาจากเตาครับเห็นไหมครับความเราสังเกตตรงนี้ครับมันจะมันใช่ไหมครับ มันวาวดีใช่ไหมครับ ความแก่งของมันครับเห็นไหมครับ ทีนี้ก็ถ่านที่เราเผาจากเตาครับปกติครับถ้าไม้ทั่วไปถ้าเห็นเป็นแตกๆอย่างนี้ครับถ้าเราก่อไฟจะแตกไหมครับแตกใส่ตัวเรา
ใช่แป๊บแป๊บแป๊บ
แต่ แตกเป็นลูกเลยใส่เราแต่ถ่านเราไม่มีการแตกเราพูดได้ว่าถ่านเรานะคือไม่มีการแตกใส่ตัวเราไม่มีลูกไฟกระเด็นออกมาตรงนี้ครับ นี่ครับความแกร่งนะครับ คือเป้าหมายเราครับคือเราอยากเอาตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ คืออย่างที่ผมพูดนะครับคือคุณเข้ามาแล้วคุณได้องค์ความรู้ที่แท้จริง คือไม่ใช่ว่าเป็นองค์ความรู้ที่ว่า แล้วก็เป็นองค์ความรู้ที่คุณสามารถจับต้องได้ คุณอยากจะมาเผาหรือมาได้มาเอาไม้เข้าเตาหรือมาวิธีการทุกอย่างคือเราให้คุณได้เพราะว่าคือเราอยากให้คุณมีความรู้จริงๆแล้วก็สามารถนำไปใช้กับ ในชีวิตคุณหรือว่าอะไรต่ออะไรได้หลากหลายได้หมด ตรงนี้นะครับเพราะว่าเราต้องมองให้มันลึกๆเนาะเพราะว่าคือคนเราอ่ะมันเหมือนยังไงอ่ะ บางครั้งอ่ะเขามองแค่ว่าเงิน ตั้งเอาเงินเป็นตัวตั้ง แต่ไม่ได้มองเรื่องตัวเองเลยว่าตัวเองอ่ะจะมีอะไรมั่งเกิดกับตัวเองมั่ง อย่างที่พูดเนาะบางทีเรื่องสุขภาพเนี่ยสำคัญ ตรงนี้มันเป็นปัจจัยสำคัญเลย ผมเนาะและอีกอย่างคือผมเน้นมากเลยว่าคนเราเนาะอย่างก็พระเจ้าบอกโรคยาประมาณลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐมันเป็นเรื่องจริง บางครั้งเนาะเราไปโรงพยาบาลนะไปอยู่ทั้งวันได้แค่ยาพาราแค่แผงสองแผง <laughs> เสียเวลาโดยใช่เหตุแต่ถ้าคุณไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยถ้าคุณสุขภาพดีเนี่ยโอ้โหชีวิตคุณมีคุณค่ามากกว่า
ศูนย์การศึกษาเรียนรู้แห่งนี้เป็นพื้นที่ชีวิตของเกษตรไทยกลุ่มหนึ่ง ที่ซึ่งมองเห็นและเล็งเห็นความสำคัญของวิถีธรรมชาติเป็นพื้นที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านเกษตรอินทรีย์เพื่อให้ลูกหลานเกษตรกรไทยในอนาคตได้ศึกษาหาความรู้ น้ำส้มควันไม้เป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นในการผลักดันให้เกษตรกรไทยได้รู้จักวิถีแห่งเกษตรอินทรีย์ น้ำส้มควันไม้ของเหลวมหัศจรรย์ผลิตผลจากวิถีธรรมชาติไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมอีกทั้งราคาประหยัดที่สำคัญกว่าสิ่งใดความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับ